สวัสดีครับ กับเช้าวันใหม่ที่ชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อไป ไหว้พระสวดมนต์ทำบุญตักบาตรองค์พระภิกษุสงฆ์เรียบร้อยแล้วครับ อนุโมทนาบุญนี้ร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุ วันนี้อยากจะมาพูดคำว่าไม่ผิด ครับ เราไม่ผิดครับ ในวันที่เราแรกเกิด เราสร้างความทุกข์ทรมาน แทบขาดใจตายให้กับแม่ของเรา เพราะนั่นเป็นวันแรกที่เราลืมตาดูโลก แต่มันจะเป็นความผิดพลาดมหาศาล มันจะเป็นตาบาปในดวงใจของเรา ถ้าเราโตขึ้นและมีชีวิต เราใช้ชีวิตบนความทุกข์ทรมานของแม่ บนคราบน้ำตาของแม่ตลอดระยะเวลา เป็นสิ่งที่ผิด เพราะถ้าเราทำชีวิตแบบนี้ สู้วันแรกที่เราลืมตาดูโลก และเราขาดใจตายไปเลยดีกว่า ครับ ก็ฝากลูกๆทุกคนนะครับ ในเมื่อเราเคยทำให้แม่เจ็บช้ำ เจ็บปวดแทบขาดใจ วันนี้เราจงชดเชย ชดใช้และก็ตอบแทนในการสร้างความดี ในการสร้างบุญกุศลในการดูแลท่าน ตรงนี้คือความมงคลที่สุดของชีวิตครับ อย่าสร้างความเจ็บปวด อย่าให้แม่ร้องไห้ครั้งแล้วครั้งเล่า ครับ จงให้แม่มีรอยยิ้ม จงให้แม่มีความภาคภูมิใจ สมกับที่เราได้เกิดมาเป็นลูกของคุณแม่ ขอให้ทุกๆท่านโชคดี สวัสดีครับ